จำได้มั้ย เมย์ พิชญ์นาฏเคยโพสต์แฉแหลกบางคนหลังเลิกผู้กำกับจอ งานนี้ไม่วายชาวเน็ตจับโยง กำลังเป็นหนึ่งในกระแสข่าวที่ได้รับความสนใจอยู่ในขณะนี้สำหรับเรื่องราวของผู้กำกับจอ ซึ่งตกเป็นข่าวรีดเงินผู้ต้องหาใช้ถุงคลุมหัวจนขาดอากาศเสียชีวิต โดยมีลูกน้องให้ความช่วยเหลือ แล้วให้ลูกน้องนำศพส่งโรงพยาบาล อ้างว่าผู้ตายเสพยาเกินขนาด ก่อนโดนสั่งย้ายจนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นอยู่ในขณะนี้ เรียกว่าเรื่องราวของผู้กำกับรายนี้กลายเป็นที่สนอกสนใจของสังคมทันที มีการขุดคุ้ยถึงที่มาที่ไปและประวัติกันครึกโครม และหนึ่งในเรื่องราวของตำรวจหนุ่มรายนี้ที่เป็นที่สนใจอย่างมากก็คือ การที่เขาเคยคบหาถึงขั้นคุกเข่าขอดารานางร้ายคนดัง เมย์ พิชญ์นาฏ สาขากรแต่งงาน อย่างไรก็ตามต่อมางานวิวาห์ของทั้งคู่ก็ไม่ได้เกิดขึ้น เหตุเพราะมีประเด็นดราม่ามากมายตามมา ทำให้เมย์ พิชญ์นาฏตัดสินใจเลิกลาไปในที่สุด ซึ่งหากย้อนกลับไปดูกระแสข่าวช่วงเวลานั้น ก็พบว่าเมย์ พิชญ์นาฏเคยโพสต์ข้อความหลายอันที่อ่านแล้วชวนสะดุ้งไม่น้อย ก็ไม่รู้ว่าแต่ละโพสต์นั้นจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับผู้กำกับจอรายนี้หรือไม่ แต่ก็ไม่วายโดนชาวเน็ตจับมาโยงจนได้ อย่างไรก็ตามคงไม่มีใครรู้ได้นอกจากเจ้าตัวคนโพสต์ว่าหมายถึงใคร ซึ่งในส่วนของคดีความที่ผู้กำกับดังรายนี้กำลังเผชิญนั้น ใครผิดใครถูกก็คงต้องว่ากันไปตามกฎหมาย